สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ ในค่ำคืนวันนี้นะครับก็มีโปรแกรมฟุตบอลลงเตะกันหลายลีกหลายรายการนะครับ ฉะนั้นนะครับผมจึงคัด 4 ทีมนะครับที่โคตรน่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้ มาฝากทุกคนกันเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นทีมไหนกันบ้าง ไปติดตามกันเลยครับ เชียร์ฟุตบอลแบบเร้าใจ @UFA981 เอาละครับคู่แรกครับอยากจะให้ทุกท่านนะครับเชียร์ไปที่ทีมอย่างเชลซีไปได้เลยครับเชลซีวันนี้จะมีโปรแกรมเล่นในบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเบอร์ลี่นะครับเชลซีครับผลงานช่วงหลังนี้ถือว่าร้อนแรงสุดๆนะครับ7เกมหลังสุดชนะรวดทั้ง7เกมนะครับถือว่าผลงานโคตรดีเลยทีเดียวครับเชลซีวันนี้นะครับผู้มาเยือนนี่เป็นทีมอย่างเบอร์ลี่นะครับซึ่งผลงานช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับ6เกมหลังสุดเบอร์ลี่ชนะคู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ผลงานในการออกไปเยือนในเกมลีกปรากฏว่าฤดูกาลนี้นะครับทางเบอร์ลี่ยังไม่ชนะเลยแม้แต่เกมเดียวครับผิดกับทางฝั่งเชลซีครับผลงานในการเล่นในบ้านในเกมพรีเมียร์ลีกครับ5เกมที่ผ่านมาถล่มประตูคู่แข่งไปถึง16ลูกด้วยกันนะครับถือว่ายิงประตูเยอะมากๆเกมรับก็ถือว่าดีด้วย Head to Head ช่วงหลังเจอกันนี่ก็เชลซีเก็บกินได้หมดนะครับชนะไป4เกมรวดที่เจอกันดังนั้นเกมนี้นะครับเชลซีเล่นในบ้านนะครับต่อให้จัดตัวผู้เล่นชุดไหนลงเล่นเจอคู่แข่งอย่างเบอร์ลี่ก็ถือว่าไม่ได้แข็งมากครับก็เชื่อว่าเชลซีน่าจะชนะแล้วน่าจะชนะมากกว่า2ประตูขึ้นไปนะครับคู่นี้เชียร์ทีมอย่างเชลซีไปได้เลยนะครับ คู่ที่2ครับอยากให้ทุกคนนะครับเชียร์ไปที่ทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับเบรนท์ฟอร์ดวันนี้มีโปรแกรมเล่นในบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างนอริชซิตี้นะครับจริงอยู่นะครับผลงานในช่วงหลังของเบรนท์ฟอร์ดอาจจะไม่ดีนะครับ3เกมหลังสุดพวกเขาแพ้รวดนะครับแต่คู่แข่งของพวกเขาในวันนี้นะครับถือว่าห่วยแตกยิ่งกว่านะครับทีมอย่างนอริชซิตี้ครับผลงานในการเล่นเกมพรีเมียร์ลีก20เกมหลังสุดนะครับแพ้ไปถึง18เสมอไป2ครับถือว่าผลงานโคตรห่วยเลยครับผลงานในการเล่นเกมเยือนฤดูกาลนี้นะครับก็ถือว่ายังไม่ชนะใครที่สำคัญนะครับยังไม่สามารถยิงประตูได้เลยแม้แต่ลูกเดียวแล้วก็เสียไปถึง15ประตูนะครับในการออกไปเยือนดังนั้นเกมนี้นะครับทางเบรนท์ฟอร์ดน่าจะเป็นเกมที่พวกเขาน่าจะเรียกศรัทธากลับคืนมานะครับนักเตะอย่างอีวานโทนี่นะครับก็พร้อมที่จะยิงประตูอยู่แล้วก็เชื่อว่าผลงานช่วงหลังนะครับทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดดีกว่าเล่นในบ้านด้วยวันนี้น่าจะสามารถเอาชนะนอริชซิตี้ไปได้นะครับให้เชียร์เบรนท์ฟอร์ดไปได้เลยนะครับ คู่ที่3ครับที่จะให้ทุกคนไปเชียร์นะครับให้เชียร์ไปที่ทีมอย่างเรอัลมาดริดเลยครับวันนี้จะมีโปรแกรมเล่นในบ้านเจอทีมอย่างราโยบาเยกาโน่ครับเรอัลมาดริดครับผลงานในลาลิก้าสเปนครับ29นัดหลังสุดพวกเขาแพ้คู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มดีเลยครับกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเกมแชมเปี้ยนลีกก็สามารถชนะได้ด้วยนักเตะอย่างคาริมเบนเซม่านะครับในฤดูกาลนี้ลงสนามทุกรายการไป15นัดนะครับยิงประตูไปแล้ว14ลูกครับกำลังอยู่ในช่วงท็อปฟอร์ม ส่วนทีมผู้มาเยือนวันนี้นะครับทีมอย่างราโยบาเยกาโน่ครับสถิติในการมาเยือนมาดริดที่บ้านของมาดริดครับไม่ค่อยดีครับ10 เกมหลังสุดที่มาเยือนมาดริดปรากฏว่าพวกเขาแพ้ทั้ง10 เกม และก็ผลงานปีนี้อาจจะอยู่หัวตารางก็จริงนะครับแต่ผลงานส่วนใหญ่จะดีในบ้านของตัวเอง ผลงานการออกไปเยือนในลีกครับปรากฏว่าชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับฉะนั้นคู่นี้ไม่มีอะไรต้องคิดมากครับเชียร์ทีมอย่างเรอัลมาดริดไปได้เลยเล่นในบ้านมาดริดชนะแน่และจะชนะมากกว่า1ประตูขึ้นไปนะครับ คู่ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับอยากจะให้ทุกคนนะครับเชียร์ไปที่ทีมอย่างอตาลันต้านะครับวันนี้อตาลันต้าจะมีโปรแกรมบุกไปเยือนทีมอย่างกายารีนะครับอตาลันต้านะครับผลงานช่วงหลังอาจจะไม่ค่อยดีก็จริงครับ6เกมหลังสุดพวกเขาชนะคู่แข่งได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดไปดูในเรื่องของการเล่นเป็นเกมเยือน7นัดหลังสุดในการเล่นเกมลีกครับปรากฏว่าเขาชนะคู่แข่งไป6นัดด้วยกันนะครับก็เรียกได้ว่าผลงานนัดเยือนยังดีอยู่นะครับไว้เนื้อเชื่อใจได้บุกไปเยือนทีมอย่างกายารีครับที่ผลงานช่วงหลังไม่ดีซะเลยครับ3เกมหลังสุดพวกเขาแพ้รวดนะครับดังนั้นเกมนี้ครับอตาลันต้าเจอกับคู่แข่งที่ไม่ใช่งานยากนะครับนักเตะตัวหลักๆก็ลงเล่นกันได้ครบนะครับดูวานซาปาต้ามาริโอปาซาลิตโจซิปอิลิซิตจะเป็น3ประสานในเกมรุกนะครับก็เชื่อว่านักเตะเหล่านี้น่าจะบุกไปยิงกายารีได้นะครับน่าจะบุกไปชนะมากกว่า1ประตูขึ้นไปนะครับเท่ากับ4คู่ในค่ำคืนวันนี้นะครับที่จะฝากกันครับก็จะมีทีมอย่างเชลซีครับเบรนท์ฟอร์ดเรอัลมาดริดและก็ทีมอย่างอตาลันต้านะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ EP นี้นะครับใครชอบกดไลค์กดถูกใจกดแชร์กับผมด้วยแล้วกันนะครับและก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องโฟนตุง Channel นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ